สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะลิเดียประกาศข่าวดีต้อนรับสมาชิกใหม่ มีช็อกกันทั้งบ้าน ถือเป็นข่าวดีของครอบครัวนักร้องสาวเสียงดีลิเดียสรันรัตน์เพราะล่าสุดน้องชายสุดเลิฟ ดัง ชยานนท์ออกมาประกาศข่าวดีกำลังจะมีสมาชิกเพิ่ม ซึ่งเป็นหลานคนที่ 5 ของบ้าน วิสุทธิธาดา โดยล่าสุดลิเดียได้เผยคลิปที่เชื่อว่าเบบีมาอีกคนแล้ว ผ่านช่อง YouTube พร้อมระบุด้วยว่าวันนี้บ้านดีนมีข่าวใหญ่มาบอก เรากำลังจะมีเบบีคนใหม่กันอีกแล้ว มาแน่มาจริง งานนี้คู่รักลิเดีย แมทธิว รู้ข่าวถึงกับทำหน้าเหวอ จะเป็นอย่างไรไปดูคลิปกันเลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ